ออกมาตอบออกมาชี้แจงแล้วพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยสำหรับ 3 หนุ่มไรอันซันและฟอร์ม เอ๊ะ นี่คือ 3 หนุ่มหรือว่า 3 ลิง อุ๊ยว่ากันไปพี่น้องครับผม เตรียมจัดคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งแรกในชีวิต พร้อมกับโชว์ยิ่งใหญ่อลังการจัดเต็ม ยุ้งข้าวเรคคอร์ดจัดให้แม่แม่รอฟินได้เลยจ้า มีการแถลงข่าวเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยเรื่องราวเป็นแบบใดพร้อมกับบรรยากาศของการถ่ายรูปโปรโมทถ่ายรูปโปสเตอร์ปะนุ่มเจียราซิโอซูฟังแบบละเอียดเลยพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย สวัสดีครับพี่น้องต้อนรับเข้าสู่รายการจักรวาลลูกทุ่งกับบักหลานหนุ่มเจียระนะครับ จิระวันนี้อยากเล่าอยากเมาส์อยากพูดถึง3ลิง เอ๊ะ3หนุ่มสันตัว <laughs> ไรอันซันและฟอร์มพี่น้องครับ เวลา3คนเนี่ยพี่น้องครับ ผมอยู่น้ำกันเนี่ยโอ้ยส้นคักอิลีเหมือนคักอิลีนะครับภาษากลางเรียกว่าดื้อมากๆนะจ๊ะเพื่อแม่ๆหลายๆคนเป็นคนภาคกลางเนาะเดี๋ยวหนุ่มจิระพูดภาษากลางด้วยก็แล้วกันนะครับผมคือจะบอกว่าทั้งไรอันเองทั้งซันเองทั้งฟอร์มเองเนี่ยคือทั้ง3คนเนี่ยเอาจริงๆทุกคนฮะบอกเลยว่าแต่ละคนมี character โดดเด่นมากๆและมีมุมที่น่ารักแต่พอทั้ง3คนนี้มาอยู่ด้วยกันมันไม่ใช่3หนุ่มน่ารักนะสิทุกคนมันกลายเป็น3หนุ่มลิงนะสิเอ้ยเพิ่นบอกว่า3ลิงเพิ่นว่าจังสันพี่น้องครับผมเอาจังสี่ดีกว่าพี่น้องครับหนุ่มจิระศิวเรื่องเล่าถึงคอนเสิร์ตของน้องๆที่จะเกิดขึ้นในครั้งแรกในชีวิตของพวกเขาเนี่ยเนาะพี่น้องถือว่าเขานี่เริ่มตีเรื่องภาษาเราตอนนี้เริ่มสับสนเรื่องภาษาแล้วนะฮะ ถือว่าทั้ง3คนนี้เนาะมีงานคอนเสิร์ตมีงานวัดมีงานนั่นนี่โน่นก็ไปตามที่ต่างๆตามงานว่ากันไปแต่เชื่อไหมว่าเขายังไม่เคยมีคอนเสิร์ตใหญ่ด้วยกันทั้ง3คนเลยนี่คือครั้งแรกในชีวิตที่เขาจะมารวมตัวกันจัดคอนเสิร์ตใหญ่เพื่อให้แม่ๆได้ฟินกันเดี๋ยวเราจะไปพูดถึงเรื่องของคอนเสิร์ตใหญ่แต่ว่าก่อนอื่นมีภาพบรรยากาศนี้ก่อนมาฝากทุกคนนะฮะนั่นก็คือภาพบรรยากาศของการ ถ่ายโปสเตอร์พี่น้องครับผมเป็นภาพบรรยากาศที่แบบว่าอุ๊ยหลายผู้หลายคนนะฮะบอกว่าได้เห็นแล้วหนุ่มเจียระมาเล่าต่ออีกรอบหนึ่ง เอาเดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อใส่ละ เอาคือว่าไปแล้ววะ นี่
วันนี้มาทำอะไรคะพี่ฟอง
เป็นภาพคอนเสิร์ตนะฮะ ของสามหนุ่มนี่เอ้ยไม่ใช่ภาพคอนเสิร์ตสิเป็นภาพถ่ายการถ่ายโปสเตอร์นะฮะนี่พี่น้องครับผมสำหรับไรอันซันฟอร์มก็มีโอกาสไปถ่ายโปสเตอร์กันนะฮะอยู่ที่
วันนี้น้องซันมาไหม
น่าจะที่ Workpoint มั้งเนาะ เอาล่องไปเมืองพี่น้องครับผมเพิ่นว่าจังใดกันแน่เอาล่องไปฟังกันพี่น้องครับ
แล้วไรอันอยู่ไหนไรอัน
ตอนนี้ไรอันถ่ายอยู่
อ่า
อ่ะเห็นไหมทุกคน เวลาที่เกิดเขาอยู่ด้วยกันเนี่ยเขาจะมีความหยอกกันแซวกันเมาม้อยกันนั่นนี่โน่นเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย คือมันแบบ เอ็นดูอ่ะเอ็นดูทั้ง3คนนี้มากๆเลยอ่ะ <laughs> เอาที่นี่พี่น้องครับเอาจังสีดีกว่านะฮะล่าสุดพี่น้องครับผมกับมีการแถลงข่าวออกมาแล้วเนาะพี่น้องเนาะว่างานนี่สิจัดไม่ในรูปแบบใดงานนี่สิมาเป็นแบบใดให้ออกมาจากปากทั้ง3คนนี้เองกันแล้วกันพี่น้องครับว่าจะเป็นอย่างไรยิ่งใหญ่แค่ไหนไปฟังกันเลยครับ
ซึ่งก็เป็นคอนเสิร์ตแรกของพวกเราเลยที่ทำจัดเต็มแบบเต็มรูปแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นร้องเล่นเต้นเล่นมุก หรือว่ามีแขกรับเชิญสุดพิเศษก็มีด้วย
ครับ
ครับ
spoil แขกรับเชิญหน่อยได้ไหมคะว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
ในส่วนของแขกรับเชิญ
หนึ่งสองสาม
เป็นผู้
ผม
ผู้ชาย
หญิง
ยาว
อ๋อเก่งมาก
หนึ่งสองสาม
ใส่แว่น
ผู้ชาย
เอ้า ยังไงคะยังไงตกลงลักษณะเป็นยังไงผู้หญิงผู้ชาย
มีเพลงดัง
ไปไหนมาไหนคนต้องกราบกรานยกมือไหว้
ใช่
โอ้โหศักดิ์สิทธิ์เหลือเกินพระคุณทุนหัว
บางครั้งต้องคุกเข่าเข้าไปหาด้วย
ใช่เพราะว่าปวดขา
ไม่ใช่เขาไปแอบอยู่ใต้เตียง
โอ้โห
ได้อะไรไหมเนี่ย
ตื่นเช้ามาก็เลยดีอกดีใจนะครับความฝันของพวกเราครั้งหนึ่งชีวิต
ครับ
มีคอนเสิร์ตของตัวเองแม่ๆก็ล้วนที่ดีใจไปกับเรานะครับคือเราได้มีโอกาสได้แค่ไปดูเขาไงและครั้งหนึ่งเรามีคอนเสิร์ตของตัวเองนะมันดีใจมากๆปลื้มปริ่มนะครับก็อยากให้แม่ๆทุกคนช่วย support หรือว่าช่วยกันซื้อบัตรถ้าอยากให้ลูกมีคอนเสิร์ตหลายๆรอบก็
ทีวีเข้ามาสมใจ สามดวง
ตอนนี้จองให้เต็มเขาได้มีเพิ่มหรือว่ามีอะไรไหมครับ
ความพิเศษของคอนเสิร์ตนี้มีอะไรบ้างคะ
ความพิเศษของคอนเสิร์ตครั้งนี้นะมีอะไรบ้างเนี่ยต้องฟอร์มของพี่เจ
สำหรับความพิเศษนะครับหนึ่งเลยนะครับผลงานเพลง แน่นอนเลยว่าทุกคนไม่เคยฟังพวกเราร้องที่ไหนแน่
อ๋อนี่
การแสดง
ทุกคนยังงงอยู่ว่ามีรอบเดียว หรือเปล่าถาม ว่ามีรอบเดียวหรือเปล่าถาม
เรื่องรอบเนี่ย เราไม่ทราบว่ารอบคอนเสิร์ตเนี่ยเราจะเกิดกี่รอบอาจจะโอ้ว้าวสุดยอดเหลือเกินอาจจะเพิ่มรอบขึ้นมาก็ได้หรือว่าเฮ้ย อมตะเหลือเกิน รับเชิญศิลปินคนใหม่เข้ามาอะไรหรือเปล่าคือเราไม่รู้อะไรก็เกิดขึ้นได้แต่
อมตะเหลือเกิน
ใช่
แน่นอนคือความสุขจากพวกเราทั้ง3คนแน่นอนครับ
ใช่
วันนี้เพลงใหม่ผมออก1 ทุ่มตรง TikTok
ชื่อเพลงว่าอะไร
เป่าให้รักเสกให้หลงครับ
สักหนึ่งท่อน หนึ่งท่อนโชว์แม่ๆเขาหน่อยสิ
อันนี้ถือว่าแทรกเข้ามาในหลืบการไลฟ์สดของคอนเสิร์ตไรอัลซันฟอร์ม
สักท่อนหนึ่งสักท่อนหนึ่ง
อยู่ จะเป่าให้รั ก จะเสกให้ลง ให้เธอนั้นจง มั่นคงรักเพียงแต่ฉัน แหม่เคลียร์กันเช้าๆ ฝากด้วยนะแม่นะ
บ่ายกว่า
ฝากด้วยครับ
เขาเรียกว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นคอลเลคชันแบบว่าดีดสีตีเป่า
ใช่
บางคนสงสัยว่าเอ้ยอะไรดีดสีตีเป่าคือดีดเนี่ยคือจะมีพวกจะเข้พวกอะไรพวกนี้นะฮะสีก็เป็นพวกซอนะครับตีก็พวกตะโพนพวกกองพวกอะไรของดนตรีไทยนะครับแล้วก็เป่าก็เป็นพวกแคนพวกอะไรอย่างนี้
เป็นของคุณพระช่วย
คุณพระช่วยฝากถึงทุกๆคนนะครับยังไงก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันของครอบครัวแล้วกันนะครับมากันได้ทุกเพศทุกวัยเลยนะครับก็จะมีการแสดงโชว์ไม่ว่าจะเป็นมุกตลกหรือว่าผลงานเพลงเพราะๆได้ฟังกันแน่นอนนะครับ
เป็นยังไงแม่แม่กดบัตรทันไหมฮะกดจองบัตรทันไหมครับผมโอ้ยพี่น้องครับผมหนุ่มจิระเห็นแล้วนะฮะอยากจองบัตรอยู่แต่ยังจองบ่ทันนะครับผมใครมีบัตรฟรีเรียกผมไปดูได้ด้วยนะ <laughs> จักเอียก่อยกันไหนพี่น้องครับผมแต่ว่าก็เอาเป็นกำลังใจให้กับน้องๆกันแล้วกันนะแล้วก็รอติดตามคอนเสิร์ตใหญ่ของน้องๆทั้ง3คนนะครับไรอันซันและฟอร์มว่าจะออกมาในรูปแบบไหนยิ่งใหญ่อลังการอย่างที่เขาว่าไปหรือเปล่าแต่ว่าหนุ่มจิระบอกเลยว่าไม่เสียชื่อของยุ้งข้าวเรคคอร์ดไม่เสียชื่อของ Workpoint แน่นอนเรื่องของการทำโชว์ทำการแสดงดังนั้นแม่แม่แฟนคลับ FC เตรียมเนื้อเตรียมตัวซ้อมร้องเพลงของน้องๆไว้หรือว่าซ้อมร้องเพลงที่น้องๆร้องกันไว้นี่ซ้อมเลยพี่น้องครับผมเวลาไปอยู่คอนเสิร์ตเราจะได้แบบม่วนนำกันสนุกสนานนำกันพี่น้องครับผมมีทั้งความตลกมีทั้งความน่ารักมีทั้งผลงานเพลงเพราะๆและจะมีใครเป็นแขกรับเชิญพิเศษ อันนี้รอติดตามพี่น้องครับผมนี่คือทั้งหมดของจักรวาล ลูกทุ่งกับบักหลานหนุ่มจิระจิระเล่นจิระเล่ามา สิวอสู่ฟังอย่าลืมกดหัวใจกดไลค์และกดแชร์แสดงความคิดเห็นเข้ามาด้วยนะจ๊ะติดตามช่องจิระเล่นด้วยนะครับสวัสดีครับ